มันถ่ายคลิปได้ใช่ไหมวะที่นี่ ไม่สะดวก ไม่สะดวกใช่ไหมครับสุ่มหาคนสัมภาษณ์มาแต่ว่าไม่มีใครให้สัมภาษณ์เลย เราจะให้ทายของในรูปว่าทำมาจากวัสดุอะไร สุ่มคนแปลกหน้าสัมภาษณ์ที่สวนเบญจกิติว่าจะเลือกอะไรระหว่างตอบผิดกับถุงปริศนาเราเล่นทุกคน เกมตอบคำถาม เรามีเกมตอบคำถามคือเราจะหาคนแปลกหน้าวันนี้ และเราก็จะให้รางวัลเขาเป็นถุงโพลิเมอร์ เพราะว่าอะไรเราใส่รองเท้าอะไรวันนี้ รองเท้าอะไรชื่ออะไร
Loptel
Loptel นี่เดี๋ยวให้ดูรองเท้าก่อนตึ๊ดตึ๊ดพระเอกเราวันนี้ นี่คือพระเอกเราวันนี้ แต่ว่าก่อนจะไปสัมภาษณ์เนี่ย ทุกคนมีเกมให้เล่น เพื่อนๆคิดว่าสิ่งที่เห็นต่อไปนี้ทำมาจากอะไร เริ่มตึ้ง ติ๊กตอก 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 เออ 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 เฉลย มันทำมาจากวัสดุรีไซเคิลทุกคน ขวดน้ำ เศษผ้า ขวดพลาสติก แล้วก็ยางพาราทุกคน นี่ของจริงอยู่นี่แล้วตากล้องแผ่นมาครับ นี่ ดูดีไซน์ ตอนแรกอะเราอะได้รองเท้านี้มาใช่ไหม ก็คิดว่าเป็นรองเท้า Fashion อะไรกันเพราะมันสวยมาก แต่ว่าพอมาใส่จริงอะทุกคนมันใส่ดีมาก มันแบบมันคือรองเท้าที่ใส่ได้ทุกโอกาสอะฉะนั้นคนแปลกหน้าที่จะไปถามวันเนี้ยจะให้ดูรองเท้าอันเดียวกันเลย แล้วจะให้ทายซิว่าเขาจะคิดเหมือนกันไหมว่า มันทำมาจากของรีไซเคิลอ่ะ มันคือของรีไซเคิลทุกคนโคตรดีปะตามหาคนกันเจอคนแล้วทุกคนเดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์ขอโทษนะครับอ่าขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ เป็นเล่นเกม
ไม่สะดวก
อ๋อไม่สะดวกใช่ไหมฮะ โอเค เข้าไปเลยอะเราเปลี่ยนคนก็ได้ เปลี่ยนคนเถอะป่ะมันมันไม่ง่ายนะเป็น introvert ขอโทษนะครับ อ่า ขอผมขอถ่ายคอนเทนต์ด้วยได้ไหมฮะ แบบ
ไม่สะดวก
ไม่สะดวกใช่ไหมครับ โอเค ติดธุระขอบคุณนะครับทำไมเขาต้องเดินหนี <laughs> ทุกคนเดี๋ยวจะดราม่านะ ต้องบอกก่อนนะ ถ้าคลิปเนี้ยลงได้แสดงว่าเราไปขออนุญาตเขาแล้ว เราไปขออนุญาตเขาแล้วนะ พี่ครับ ผมขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ มันถ่ายคลิปได้ใช่ไหมวะที่นี่
ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อทูทูครับ
ฮะ
ทูทู
ทูทูทำไมทูทูมาเดินเล่นคนเดียวเหรอวันนี้
แน่นอนครับเดินเล่น
โอเค เราวันเนี้ยเรา เดินสุ่มหาคนสัมภาษณ์มาแต่ว่าไม่มีใครให้สัมภาษณ์เลยเพราะว่าไม่มีใครมาเดินที่แบบนี้กันเนาะ มีแค่เรานี่แหละ
ครับผม
สองคนอ่ะมีเกมมาให้เล่นง่ายๆคือถ้าเกิดตอบถูกมีรางวัลให้เป็นกระเป๋าผ้าละกันอยากได้เปล่า
อยากได้ครับอยากได้ครับ
โอเค <laughs> รู้จัก
น่าจะดูออกอยู่
เส้นรู้จักเส้นใยรีไซเคิลไหม
โอ้รู้จักครับ
จริงเหรอแยกพลาสติกขยะถุงไม้วัสดุ material ได้เนาะ
ครับผม
มาเกมของเราคือให้ทายวัสดุจากสิ่งนี้ครับผมปึ้งมาคิดว่าสิ่งของชิ้นนี้ทำมาจากอะไร
ยางพาราป่ะครับ
เกือบถูกเกือบถูกขออีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าเป็นวัสดุทำมาจากอะไร
ครับผม อันนี้เนี่ยเป็นเศษผ้าหรือเปล่าครับผ้า
ถูกเชื่อไหมว่ารองเท้าที่อยู่ในรูปเนี่ยทำมาจากวัสดุรีไซเคิลเกือบหมด
เชื่อครับ
ทำไมเชื่อง่ายจัง
มัน
เอาเป็นว่าวันนี้เราตั้งใจมาให้รางวัลอยู่แล้วฉะนั้นตอบถูกไม่ถูกไม่เป็นไรแต่ว่าแค่อยากให้คนรู้เฉยๆว่ามีรองเท้าแบรนด์นี้อยู่บนโลกเพราะว่ามันคือรองเท้ารีไซเคิลที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลคือเราชอบมากฉะนั้นทีมงานครับขอรางวัลเป็นกระเป๋าน่ารักคุคิอุ้ยข้างในมีของเลยนะ
ของอะไรครับเนี่ย
ไม่บอกไม่บอกอ่ะแต่ว่าให้เป็นของรางวัลแล้วกันนะโอเคไหม
ครับผม
โอเคครับผมปะหาคนอื่นต่อดีกว่า รางวัลชิ้นที่สองไม่ใช่กระเป๋าแต่ว่าไปอย่างอื่นเจอคนแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เดินอยู่เราเจอเขากำลังนั่งอาบแดดหรือว่ากำลังไปไหนหรือเปล่าครับเมื่อกี้
อ๋อเดี๋ยวมีนัดไปกับผู้ชายค่ะ
โอเคก็อืมอ่ะเรามีเกมเล่นแล้วกันเนี่ยเนี่ยก็จะไปหาผู้ชายละเราจะให้ทายของในรูปว่าทำมาจากวัสดุอะไรอ่ะไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายโอเคหนึ่งสองสามปึ้ง
อะไร ทำมาจากอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เท่าที่ดูในรูปนะต้องมีผ้า
ทำมาจาก อ่ะ
ขวดพลาสติกยางพารา
เฮ้ยแล้วทำไมเธอรู้กันหมดเป็นขวดพลาสติกกันหมดเลยทำไมทำไมเราถึงรู้เป็นขวดพลาสติกอ่ะ
คือพี่คะคือเนี่ยจะไปนัดกับผู้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคือหนูกับผู้อ่ะมีความสนใจเรื่อง
อ่า
Fashion ที่รักโลกค่ะเออเราอยาก Fashion อ่ะแต่เราก็อยากรักโลก
อ๋อเป็นคน Fashion
ใช่ค่ะ
ก็เลยไปศึกแบบเขาเรียกว่าไงศึกศึกษาแบรนด์หลายๆแบรนด์ใช่ไหม
ใช่แล้วแบรนด์เนี้ยตรงใจหนูกับผู้ที่สุด
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเขาอะวัสดุที่เขาทำจากรองเท้าทำรองเท้าอะมันเป็นเกือบที่จะรีไซเคิลทั้งหมด
อืม เป็นแบรนด์รักโลก
เป็นแบรนด์รักโลกแล้วก็ไม่ทำลายธรรมชาติด้วยค่ะ
เฮ้ยตอบโคตรดีอ่ะ
อ๋อแน่นอนค่ะ
<laughs> ตอบดีกว่าเราอีกฉะนั้นโอเคเอารางวัลไปเลยไปเจอผู้
อะไรเหรอคะ
ลิปสติก
วิ
นี่ตืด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 ทาเถอะ
โอ้ my god อันนี้รีไซเคิลปะคะ
ไม่ไม่แต่ขึ้นแต่ว่าทาทาให้ดูหน่อย
อ่ะ
อากาศมันร้อนเนาะ
แน่นอนอ่ะ
วันนี้แต่ว่าเรามันฮอตไง
แน่นอน
ไปปึ้ง คน วันนี้เหนื่อยมาก แต่ว่า ตัวเหนื่อย แต่เท้าไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าเราใส่รองเท้าอะไร ทีมงาน Loptel วันนี้ใส่รองเท้า Loptel วันแรกแบบใส่ทั้งวันเลย รู้สึกว่า เออ เหมือนได้ออกกำลังกาย เพราะว่าตัวเหนื่อย แต่เท้าไม่เหนื่อย เดินได้เรื่อยๆเดินได้ทั้งวันรู้สึกว่ามันเบาสบาย แล้วก็โคตรสวยทุกคน ฉะนั้นใครที่เจอเรานะครับ หรือว่าอยากได้รางวัลพิเศษ อยากรู้ว่ามันคืออะไร ทายมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวใครเจอเราข้างนอกนะ สัมภาษณ์เลย เพราะว่าไม่มีใครให้สัมภาษณ์แล้ว ลองดูรอบๆวันนี้ ไม่มีคนแล้ว ฉะนั้นทุกคน รองเท้าอันนี้จำได้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร คอมเมนต์มา ใครคิดว่าทำมาจากอะไรอีก ลองคอมเมนต์บอกมา เรามาบอกกันใต้คลิปนะจ๊ะ บ๊ายบาย เฮ้ย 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 เฮ้ย